สำหรับสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะของอนุพันธ์ก็คือความหมายนะคะ ถ้าเราเข้าใจความหมายเนี่ยเราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความหมายของมันเนี่ยสำคัญมากๆให้เราพิจารณานะคะฟังก์ชัน z เท่ากับ f x y นะคะ อนุพันธ์ย่อยของ f เทียบกับ x ที่จุด เอ บี นะคะ ก็คือฟังก์ชัน z เท่ากับ f x y เนี่ยมันจะคือผิวโค้งถูกไหมคะ ถ้าเราดูในรูปเนี่ยมันก็คือจะคือผิวโค้งตัวนี้นะคะ ที่สีเทาๆตัวนี้นะคะ จะมีสมการเป็น z เท่ากับ f x y อ่าสีเทาๆทั้งแผ่นเลยเนาะ ทีนี้ในการที่เราหาอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ x ถูกไหมฮะ ก็แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะ x ถูกไหม เราจะมองว่า y เป็นค่าคงที่นะคะ เพราะนั้นถ้าเราพิจารณาเฉพาะที่จุด เอ บี นะคะ เราจะ fix นะคะ พิจารณาที่ระนาบตัวนี้ y เท่ากับ b นะคะ ระนาบ y เท่ากับ b อยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือข้างล่างนี้คือจุด เอ บี ใช่ไหม คือ z เป็นศูนย์นะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ ขึ้นมาเนี่ยนะคะ อันนี้คือแผ่นสีน้ำเงินของครูเนี่ยนะคะ มันคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือระนาบ z เท่ากับ b เอ้ย โทษนะคะ y เท่ากับ b โทษที เนี่ยนะคะ y เท่ากับ b แต่พอเขียนปุ๊บมันจะดูงงๆเนาะ ครูขออนุญาตลบนะคะ แต่จริงๆมันคือระนาบที่ขวางอยู่ตรงนี้ มันจะตัดขึ้นมานะคะ มันจะตัดเป็นแผ่นขึ้นมานะคะ พอตัดเป็นแผ่นปุ๊บเนี่ย พอแผ่นระนาบนะคะ ระนาบหนึ่งตัดกับอีกผิวโค้งหนึ่งนะคะ มันก็เกิดรอยตัดเนาะ เหมือนกับเราเอามีดหั่นผักอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นชิ้นใช่ไหมคะ มันก็จะมีรอยขาดเนาะ นั่นก็คือรอยขาดตัวนั้นน่ะก็จะเปรียบเสมือนเส้นโค้ง ซี หนึ่ง นั่นเอง อ่า เส้นโค้ง ซี หนึ่ง ตรงนี้นะคะ อืม นะคะ ตัวนี้ก็คือรอยตัดของผิวโค้ง z เท่ากับ f x y นะคะ กับระนาบ y เท่ากับ b โอเคนะ ทีนี้อนุพันธ์ใช่ไหมคะ อนุพันธ์ก็คือความชันถูกไหม f x ก็คือการเปลี่ยนแปลงของ f เทียบตามทิศทางของแนวแกน x ที่จุด A ถูกไหมคะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ตรงจุดตรงนี้นะคะ ที่จุดตัวนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนเป็นจุดที่เราจะหาความชันนั่นเองเนาะ เพราะว่า f มันคือความหมายเหมือนกันกับอนุพันธ์ฟังก์ชันตัวแปรเดียวเลย f x ก็คือการเปลี่ยนแปลงของ x เนาะ แต่เปลี่ยนเฉพาะที่จุด A ถูกไหมคะ อ่า ก็คือตอนนี้เราเหลือแค่ x เท่ากับ a อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นความชัน ถูกไหมคะ ของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง c ที่จุด x เท่ากับ a นะคะ เพราะฉะนั้นไอตัว ที หนึ่ง ตัวเนี้ยมันก็เลยมีความหมายเป็น f ของ x ที่จุด ab นั่นเอง หรืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน f เทียบกับตัวแปร x ที่จุด ab นะคะ ทำนองเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดเป็น diff f เทียบ y เหมือนกันเลยนะคะ เราก็เอาระนาบ x เท่ากับ a เนี่ยไปตัด ถูกไหมคะ จะได้เส้นโค้ง ซี สอง นะคะ จะได้เส้นโค้ง ซี สอง ตัวนี้นะคะ แล้วก็อนุพันธ์ของ f เทียบ y ก็คือการเปลี่ยนแปลงตามแนวแกน y ใช่ไหมก็คือจะเปลี่ยนแปลงตามแนวเส้นโค้ง ซี สอง เนี่ยนะคะ ก็จะกลายเป็นความชัน ที สอง ตัวนี้นะคะ slope ที สอง ตัวนี้ก็คือ fy ที่จุด ab นั่นเอง นะคะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือความหมายของ อนุพันธ์นะคะของฟังก์ชัน สอง ตัวแปรนะคะ ทีนี้ พอเป็นอนุพันธ์อันดับสูงนะคะ อนุพันธ์อันดับสูง สัญลักษณ์ที่เราใช้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะต้องคำนึงถึงความหมายคือเรียกอะไรลำดับของการหาอนุพันธ์นะคะ ถ้าเกิดตัวแปร x สอง ตัวก็ไม่ต้องมีปัญหานะคะ เวลาเราเขียนอนุพันธ์อันดับสูงแบบเครื่องหมายที่เป็น d เนี่ย มันก็จะเป็น diff f กำลังสองหารด้วย dx กำลังสองนะคะ เวลาเรา diff เราก็คือกระจาย diff ได้ ก็เอา diff f เทียบ x ก่อน ทำเสร็จแล้วปุ๊บ ค่อยมา diff เทียบ x อีกทีหนึ่งอย่างนี้นะคะ ทีนี้พอมันเป็นตัวที่มันคนละตัวเนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะ f x y ถ้าเกิดสัญลักษณ์แบบห้อยๆ อย่างนี้ ตัวที่ติด f นะคะ ตัวที่ติด f คือ diff ก่อน ถูกไหม มันฟังก์ชันนี้ก็คือจะ diff เทียบ x ก่อน แล้วค่อย diff เทียบ y นะคะ แต่พอเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ f มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถูกไหม f มันอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้น ตัวที่ติด f กว่าก็คือ diff เทียบ x ถูกไหมคะ มันก็จะ diff เทียบ x ก่อน แล้วค่อย diff เทียบ y มันก็คือสัญลักษณ์เดียวกัน แต่มันจะสลับที่กัน ถูกไหมคะ เพราะว่ามันจะ diff ตัวที่ใกล้ f ก่อน อ่าจำง่ายๆนะคะ diff ตัวที่ใกล้ f ก่อน เพราะนั้นตัวไหนใกล้ f กว่า ตัวจะ diff อันนั้นก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ diff เทียบ x ก่อน แล้วก็ diff เทียบ y นะคะ เวลาทำเราก็คือ diff เทียบ x ก่อน แล้วค่อย diff เทียบ y นะคะ ทำนองเดียวกัน ถ้า diff fy x ก็คือ diff เทียบ y ก่อน แล้วค่อย diff เทียบ x นะคะ ก็การเขียนสัญลักษณ์ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะอนุพันธ์ดับสูงกว่านี้ก็จะมี ทำนองเดียวกันนะคะ อ่ะ ลองดูตัวอย่างนะคะ เขากำหนด fxy มาให้แบบนี้นะคะ ให้หาอนุพันธ์ของ f เทียบ x แล้วก็ diff เทียบ y สองครั้งนะคะอ่ะ เราก็ทำไปทีละ step diff เทียบ x ก่อนนะคะ จะได้อะไร diff e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x เนาะ y กำลังสองคือค่าคงที่ diff x เทียบ y มันไม่มีก็ได้ศูนย์นะคะอ่า ต่อไป diff f x แล้วก็ diff เทียบ y ตัวต่อไป ก็คือเอาฟังก์ชันนี้มา diff โอเคไหม ก็ diff เทียบ y จะได้ สอง y e กำลัง x นะคะ ต่อไป diff เทียบ y อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ diff ฟังก์ชันนี้เทียบ y ก็จะกลายเป็น สอง e ยกกำลัง x นะคะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งเขาให้หา f y x y อ่ะ diff เทียบ y ก่อน จากฟังก์ชันนี้นะคะ diff เทียบ y จะได้ สอง y e กำลัง x บวก หนึ่ง ถูกไหมคะ แล้วก็ diff เทียบ x ก็คือ diff จากฟังก์ชันนี้นะคะ diff เทียบ x ก็จะได้ สอง y e กำลัง x diff x เทียบ หนึ่ง ได้ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือ diff y x y มีค่าเป็น diff เทียบ y นะคะ ก็จะเหลือ สอง e กำลัง x นะคะ สังเกต สังเกตตรงนี้ ตัวนี้ diff เทียบ y สองครั้ง นี่ก็ diff เทียบ y สองครั้ง diff เทียบ x ครั้งหนึ่งคำตอบได้เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องและอนุพันธ์เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องด้วยนะคะ ถ้าเกิดจำนวนครั้งของการ diff เท่ากันนะคะ ค่าของอนุพันธ์จะมีค่าเท่ากันนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเท่าทุกฟังก์ชันเนาะ อันนี้คือฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องและอนุพันธ์เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องด้วย ก็เลยสามารถทำได้นะคะ ตัวอย่าง สี่จุดหนึ่งเก้า กำหนด z เท่ากับ e ยกกำลัง xy sin สี่ y กำลังสอง ให้หาอนุพันธ์ดับสามของ z เทียบ x กำลังสามเลยกับอีกตัวหนึ่งอ่ะ ลองทำนะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์นี้นะคะ ครูจะเขียนไปเลย เขียนอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็แตกออกมาอย่างนี้ เอากำลังสองไว้ข้างนอกก่อน ข้างในก็จะเป็น d by dx ใช่ไหม ของ z ก็คือ e ยกกำลัง xy sin สี่ y ยกกำลังสองนะคะ อ่ะ เราก็ diff ข้างในเทียบ x ดูมีกี่ที่ มีที่เดียวถูกไหม ก็จะกลายเป็น diff กำลังสองเทียบ x กำลังสอง diff ข้างในเทียบ x ก่อน มีที่เดียวก็คือ diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u diff x y เทียบ x ก็ได้ y นะคะ sin สี่ y กำลังสอง ครูไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเราจริงๆเราเคย diff มาแล้วนะคะ หลักการง่ายๆที่ห้ามลืมคือ diff เทียบตัวแปรอะไร มองตัวแปรอื่นเป็นค่าคงที่แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าต้องตั้งสติดีๆ อ่ะ ต่อไปเราทำต่อนะคะ diff เทียบ x ของฟังก์ชันที่เหลือนี้นะคะ ก็จะเป็น y e กำลัง x y sin สี่ y กำลังสองอ่ะ ก็ง่ายๆมันคือ diff x มันมีที่เดียวอะนะคะ diff e กำลัง xy มันจะได้ y e กำลัง xy เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็จะเป็น y กำลังสอง e กำลัง xy sin สี่ y กำลังสองนะคะ ก็ diff อีกครั้งหนึ่งก็เหมือนเดิมเนาะ มันก็จะได้ y ยกกำลังสาม e กำลัง xy sin สี่ y กำลังสองนะคะ คือค่าคงที่ที่เหลือมันคือค่าคงที่หมดเลยนะคะ มี diff ที่เดียว เพราะฉะนั้นได้แบบนี้ ต่อไปอันนี้เขาจะให้เรา diff สองครั้งนะคะ diff กำลังสอง z diff เทียบ x diff เทียบ y ก็จะเป็น สัญลักษณ์คือแบบนี้นะคะ diff เทียบ y ก่อน อ่ะยกมา e ยกกำลัง xy sin สี่ วาย กำลังสองนะคะอ่ะ เราจะสังเกตได้ว่ามันมี y สองที่ต้อง diff ผลคูณ ก็จะเป็นหน้า diff หลังนะคะ e กำลัง xy ครูขออนุญาต diff ไปเลยเนาะ diff sin สี่ วาย กำลังสองก็จะเป็น diff sin u นะคะ ก็จะเป็น cos u diff สี่ วาย กำลังสองเทียบ y จะได้ แปด วาย นะคะ อืม บวกกับอันนี้หน้า diff หลังเนาะหลัง diff หน้านะคะ diff e กำลัง xy เทียบ y ก็จะเป็น e กำลัง fy แล้วก็คูณด้วย x นะคะ อืมนะคะ แล้วเราก็ diff เทียบ x อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือถ้า diff เทียบ x ตรงนี้จะง่ายแล้วเพราะว่าก้อนแรกจะมีแค่ x ที่เดียวแต่ก้อนหลังจะมี x สองที่เป็น diff ผลคูณนะคะอ่ะ มัน diff ก้อนแรกก่อน diff e กำลัง xy เทียบ x ก็จะได้ y e กำลัง xy นะคะก็จะเป็น แปด วาย กำลังสอง e กำลัง xy cos สี่ วาย กำลังสอง อ่ะก้อนแรกได้ละ บวกกับอันนี้นะคะข้างหลังคือค่าคงที่นะคะเราก็ diff แค่ก้อนหน้าคือก้อนนี้ก็คือ diff ผลคูณจะเป็นหน้า diff หลังเนาะ diff e กำลัง xy เทียบ x นะคะก็จะได้ y e กำลัง xy หน้า diff หลังนะคะ บวกหลัง diff หน้า diff x เทียบ x ก็ได้หนึ่งก็เหลือ e กำลัง xy นะคะคูณกับ sin สี่ สี่ วาย ยกกำลังสอง อืม จะจัดรูปอีกสักหน่อยนึงไหมจริงๆไม่ต้องแล้วก็ได้นะคะตอนนี้ก็เสร็จแหละนะคะเรา diff หมดทุกพจน์แล้วนะคะ